ครับวิชา Mobile Communication Technology นะครับก็ เนื้อหาโดยหลักนะครับก็จะเรียนเกี่ยวกับ พูดง่ายๆการทำงานของ ระบบโครงข่ายโทรศัพท์มือถือนะครับก็เราก็จะเรียนตั้งแต่ทฤษฎีพื้นฐานนะครับของ การคำนวณ capacity ของระบบนะครับว่าอย่างเช่นเรา จะต้องตั้งเสาโทรศัพท์นะครับจำนวนเท่าไหร่ถึงจะรองรับกับจำนวนผู้ใช้งานที่ มี demand เข้ามานะครับก็จะเรียนตั้งแต่ พวกการคำนวณ capacity ของระบบนะครับแล้วก็ fundamental พื้นฐานของการสื่อสารนะครับไร้สายโดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับ โครงข่ายโทรศัพท์มือถือนะครับหลักๆก็จะเป็นอันนี้ก็จะเรียนตั้งแต่ ระบบโครงข่ายโทรศัพท์ยุคที่หนึ่งที่สองนะครับแล้วก็ สามจี แล้วก็ สี่จี นะครับก็คร่าวๆประมาณนี้ ส่วนเรื่องของ การเรียนก็จะมีการคำนวณนะครับก็ จะต้องมีพื้นฐาน math บ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้ยากเกินไปนะครับ math ที่เราเรียนมา ปีหนึ่งเนี่ยพอเพียงเช่นรู้แคลคูลัสหนึ่งเนี่ยก็โอเคแล้วนะครับส่วนใครลืมๆไปบ้างก็ ทบทวนนิดหน่อยก็ได้นะครับ หลักๆก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเลคเชอร์นะครับแล้วก็จะมีการบ้านนะครับ โปรเจกต์ที่เขียนโปรแกรมนี่ ปีก่อนๆไม่มีครับส่วนปีนี้เดี๋ยวขอคิดดูอีกทีนึง <laughs> ว่าว่าจะมีให้หรือเปล่านะครับแต่หลักๆก็จะเป็นนะครับเรียนเนื้อหาเป็นทฤษฎีและส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ มีสอบแล้วก็การบ้านส่วนโปรเจกต์นี่เดี๋ยวผมคิดดูอีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณนี้